จ๊ะเอ๋ Channel สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับผมนะครับ จ๊ะเอ๋ Channel ครับผม วันนี้จะพาทุกคนนะครับมาดูนะครับ ว่าชวนชมเนี่ย ไม่ได้เลี้ยงยากเลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้เพาะยากเย็นเลยนะครับ ขึ้นง่ายมากนะครับผม เพียงเราเก็บนะครับเมล็ดแห้งๆของชวนชมนะครับผม เอามากลบดินไว้นะครับผมอย่างในกระถางนะครับผม จ๊ะเอ๋ก็ครับผม เพาะไว้นะครับผม เขาก็ขึ้นมาเยอะเลยนะครับผม นี่ครับประมาณแค่ฝักเดียวนะครับผม ขึ้นทุกเม็ดเลยครับเพื่อนๆนะครับผม ฝักหนึ่งก็มีอยู่ประมาณเนี่ยครับผม ครับผมเกือบเกือบร้อยเมล็ดครับผม ก็ขึ้นหมดเลยนะครับ ครับ นะครับยิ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 บเลยนะครับผม รดน้ำทุกเช้านะครับผม ปลูกชวนชม แล้วเขาจะอ่า ชุ่มนะครับ ชอบชุ่มๆนะครับก็ไม่ต้องถึงกระแฉะมากครับผม อันนี้สองเดือนนะครับเพื่อนๆสองเดือน ต้นกล้าประมาณสองเดือน ครับแล้วก็สำหรับสามเดือนนะครับผม ก็เอามาใส่กระถางครับผม เริ่มจะเป็นโคนเล็กๆแล้วนะครับ เริ่มออกโคนเล็กๆ ครับเริ่มเป็นโคนเล็กๆน่ารักน่ารักครับผม สามเดือนครับ นี่คือต้นกล้าชวนชมนะครับจากเพาะเมล็ดนะครับได้สามเดือนนะครับผม ก็จะประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆ ครับ สวยน่ารักครับผมอันนี้ต้นกล้าประมาณสามเดือนครับผม นี่ก็เป็นปีแล้วนะครับเพื่อนๆ ครับเป็นปีสองปีสามปีนะครับหลายต้นเลยนะครับผมก็เป็นโคนใหญ่แล้วครับผมช่วงหน้าฝนก็จะมีแต่ใบนะครับไม่มีดอกครับผมเดี๋ยวช่วงเข้าหน้าหนาวดอกจะเยอะนะครับช่วงเข้าหน้าหนาวนะครับผม ดอกเยอะมากๆครับเพื่อนๆ สวยงามครับผม ครับ ลูก ครับแม่ครับผม ก็จะเก็บจากฝักแห้งๆแบบนี้ครับเพื่อนๆ แต่ว่า <laughs> นี่ยังไม่แห้งดีนะครับผมยังสดๆอยู่นะครับผมเจก็ ครับผมรอให้แห้งนะครับผมก็มีเพื่อนๆขอบ้างนะครับผมก็แบ่งปันไปนะครับผม ครับแบ่งปันให้เพื่อนๆไปนะครับ ครับนี่ก็เป็นฝักนะครับยังสดๆอยู่นะครับยังไม่แห้งครับเพื่อนๆ ก็ปลูกไว้เยอะเลยนะครับหน้าบ้าน ครับ <laughs> บางคนบอกโอ้โหปลูกเยอะขนาดนี้ปลูกไปขายหรือเปล่านะครับเยอะเลยนะครับช่วงนี้แต่ว่าดอกครับผมยังไม่ออกเดี๋ยวปกติเจเคยลงไว้แล้วนะครับช่วงออกดอกเยอะๆนะครับผมให้เพื่อนๆได้ดูเนาะครับผม ครับ โคนเขาก็จะสวยๆครับผม รูปลักษณ์ของโคนแต่ละต้น ครับผมก็จะเป็นศิลปะนะครับ บางคนก็ชอบปลูกไว้ดูโคนนะครับผมโคนสวยๆครับเพื่อนๆ ครับผมเนี่ยทรงเขา สวยๆนะครับผม ดูอาร์ตดูเป็นศิลปะดีนะครับ รกๆหน่อยๆนะครับผม หน้าบ้านจะอยู่ติดถนนนะเพื่อนๆ ก็จะมีเสียงรถรบกวนหน่อยเนาะครับผม หญ้าขึ้นรกเต็มนะครับช่วงนี้ไม่ได้มีเวลามาครับผม นี่จะเป็นดอกสีชมพูครับ สีแดงสีขาวก็มีนะครับแต่ช่วงนี้ออกไม่ครบครับ <laughs> ครับผมส่วนมากจะเป็นแต่ใบครับ สำหรับกระถางนี้นะครับผมรากของชวนชมก็ดูเหมือนจะเป็น มองดูแล้วเหมือนจะเป็นตัวอะไรสักอย่างนะครับ <laughs> เหมือนเป็นตัวอะไรสักอย่างนะครับผม ทุกคนมองดูสิครับจินตนาการดูว่ามันเป็นตัวอะไรครับผม จินตนาการ ครับ ได้หลากหลายเลยครับผม ครับ เพาะปลูกง่ายๆครับผมสนใจก็ลองไว้นะครับ ดูเล่นนะครับผม เพาะได้เพื่อนๆ โคนนี้ก็เก๋ไปอีกแบบนะครับผม กำลังออกดอกตูมๆออกฝักครับผมเริ่มออกฝัก พอดีช่วงหน้าร้อนนะครับผมรดน้ำบ้างไม่ได้รดน้ำบ้างช่วงนั้นครับไม่ต้นกล้าอาจจะตายไปบ้างครับผม <laughs> ไม่ค่อยได้รดนะครับพอดีช่วงนี้ได้ฝนหน่อยครับผมเขาก็เลยเขียวนะครับผม เจ๊งานยุ่งมากๆเลยช่วงนี้นะครับผมไม่ค่อยได้ดูแลต้นไม้เลยครับผม ครับผมก็ขอบคุณนะครับทุกๆคนนะครับที่มารับชมจ๊ะเอ๋ Channel นะครับผม ก็รักจ๊ะเอ๋น้อยๆนะครับผมขอให้รักนานๆนะครับ ทุกๆคน ครับผมหรือจะรักมากๆก็ได้นะครับ แล้วก็รักนานๆก็ได้นะครับ ไม่ได้ว่านะครับผม ครับฝากกดติดตามนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผมให้จ๊ะเอ๋ Channel ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเด้อครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปจ๊ะเอ๋นะครับผม วันนี้เลิกงานมานะครับผมไปขายของมานะครับก็พามาดูชวนชมหน้าบ้านนะครับผม รักจ๊ะเอ๋น้อยๆนะ รักนานๆนะครับผมฝากด้วยนะครับผม คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมคลิปรักหน้าจุ๊บๆนะครับผม แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ